ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอ
อะไรก็ยอมนะครับ
หลอกกันเรื่อยมา
นี่
เพราะฉันทำใจไม่ได้
สวัสดีครับ อยู่ผมกันนะครับ ในช่อง BACKWARD GUNJOLO นะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสาระเร็วนะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ก็เป็น เทปคาสเซ็ตนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเทปให้ท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องเทปนะครับ หรือไม่สนใจก็เข้ามาดูได้ เออ ก็นี่เป็นเทปของ Loso นะครับ Entertainment นะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เทปนี้นะครับก็วางจำหน่ายเมื่อวันที่ มันไม่บอกวันที่วะ เทปนี้ครับออกจำหน่ายเดือนมีนาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในหน้าตาข้างในของเทปกันเลยนะครับ นี่ครับก็คือหน้าตาของเทปนะครับ เทปคาสเซ็ตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างหน้าก็เขียนว่า Loso Entertainment นะครับ วันนี้ก็วางจำหน่าย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดย More Music นะครับ หรือว่าแกมมี่ในปัจจุบันนี้นะครับ เรามาดูข้างในเทปกันนะครับ นี่ก็คือหน้าตาข้างในนะครับ สภาพที่ผมได้มาถือว่าสวยมากนะครับ ซึ่งทำไมมันไม่โฟกัสให้ นี่นะครับ คือมันสวยมากนะครับท่านผู้ชม นี่ สกรีนหนังสือนี่ถือว่าชัดนะครับ ถือว่าชัดเลย แต่กล้องไม่โฟกัสแต่ตอนเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเพลงม้วนนี้ครับก็เป็นม้วนที่ดังมากๆนะครับของวงโลโซนะครับ ยอดขายนี่เกินล้านตลับแน่นอนนะครับสำหรับม้วนนี้นะครับนี่นะครับ เพลงดังๆก็คือเพลง สมซานนะครับ อะไรก็ยอมนะครับ อยากเห็นหน้าคุณนะครับ เพลงดังๆนะครับ หน้านี้ก็จะมีเพลงดังก็คือเลิกแล้วต่อกันนะครับ แล้วก็ แม่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยนะครับ อ๋อ <laughs> ผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรนะครับ คือเวลาเราใส่นะครับ เราต้องเอาด้านม้วนเทปตรงนี้นะครับ มาไว้ฝั่งนี้ก็คือเราต้องสลับอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันหน้านี้มันไม่ค่อยมีเพลงดังอ่ะ เดี๋ยวผมจะผมจะกอกลับก่อนนะ กอก็คือการเหมือนรีอ่ะ เออเหมือนรี มากดนี้นะครับ กดนี่ก็คือกอไปด้านนี้ กดนี่ก็คือกอไปด้านนี้นะ เราจะกดให้มันกอกลับนะ สักพักนะครับ นี่มันก็จะหมุนนะ มันจะมันจะหมุนกอกลับนะครับ ก็ใครอยากให้ผมรีวิวเทปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะไปตามมาหามาให้ท่านผู้ชมได้รีวิวนะครับ ได้รับชมกันนะครับ โอ้สิบนาทีแล้ว รีวิวเทปไปใช่ไหม น่าจะตัดเหลือห้านาทีอยู่ <laughs> น่าจะพอประมาณแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่มันมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาลองเล่นดูว่ามันเป็นเพลงอะไรนะครับ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าเป็นเพลงอะไร
ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอ
อะไรก็ยอมนะครับ
หลอกกันเรื่อยมา
นี่
เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ก็มาหาอีกนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคครับ เสียงนี่อยู่กับลำโพงเรานะครับ เป็นส่วนมากนะครับ เทปนี่จะเป็นส่วนน้อยเลย นอกจากเทปมันจะยานนะครับ อันนี้เทปมันไม่ยานเลยนะครับ เทปมันไม่ยานเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ การรีวิวเทปคาสเซ็ต อัลบั้ม Entertainment ของ Loso นะครับ ซึ่งดังมากๆนะครับในยุคนั้นนะครับ เทปนะครับก็จะมีปกเทปนะครับที่เป็น มันเป็นโปสเตอร์นะครับ นี่นะครับปกเทปก็จะ ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่ก็คือปกเทป ข้างในก็จะเป็นเนื้อเพลงนะครับ ใครส่งอะไรเยอะแยะจังเลย นี่นะครับ เป็นเนื้อเพลงนะครับ ข้างในเป็นเนื้อเพลงนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นชื่อ คนเขียนคนแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วิธีเก็บก็ ยังไงล่ะ โบแมนมันโบแมนละ นี่นี่นี่ เฮ้ย วิธีเก็บนะ วิธีเก็บ ผมพับผิดท่านผู้ชม มันต้องพับอย่างนี้นะ ดู ฟึบ ปึ๊บ อ่า ข้างหลังมันจะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาเทปใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไปปึ๊บ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเทปคาสเซ็ตนะครับ ก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Backward GUNJOLO ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมเอาเทปอะไรมารีวิวคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ พวกแพงๆอ่ะเออ อะไรอ่ะ Polycat นะครับ Polycat เขียนไขเขียนไขและวานิชนะครับ อะไรอีก Anatomy Rabbit นะครับ Body Slam อะไรแบบเนี้ย อ่านะครับ ถ้าไม่มีผมก็ทำเหมือนเดิมอ่ะเออไม่มีคนคอมเมนต์ผมก็ทำเหมือนเดิม <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ